สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูไฟฉายคาดหัวตัวหนึ่งที่ มันจะว่ายังไงดี มันก็เป็นไฟฉายแปลกๆนะนะครับ ก็คือยี่ห้อ Mijomi นะครับนะยี่ห้อนี้เขาก็ ชอบส่งของมาให้ผมรีวิวนะนะครับ ก็อันไหนดี ผมก็จะบอกว่าดีอันไหนที่มันยังไม่ดียังควรมีการปรับปรุง ผมก็จะพูดไปตามตรงนะครับนะ ตัวนี้ก็นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเห็นถ้าใครที่เล่นไฟฉายคาดหัวเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือน Fenix นะ เอช เอ็ม หกห้า อาร์ ที เลยนะครับ ผมก็มีอยู่นะครับ เจ้า เอช เอ็ม หกห้า อาร์ ที อ่ามาดูครับนี่เห็นไหม เหมือนกันไหมครับ เพียงแค่ตามันต่างกันหน่อยหนึ่งนะครับ ลักษณะดีไซน์เนี่ย คล้ายๆกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะตัวหนึ่งมันดู กองแก๊งกว่าหน่อยใช่ไหมครับ แต่ว่า แทบจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับต่างกันแค่ตาพวก floodlight นะครับนะกับตัวบอกพลังงานอะไรประมาณนี้นะครับนะจะอยู่ในที่ที่มัน ต่างกันนะครับนะ โอเคแล้วแล้วความเบานะครับ ถ้าพูดถึงความเบาก็ ความเบาเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับนะเจ้าตัวนี้ค่อนข้างเบามากนะครับ เบาจริงๆครับนะเพราะว่ามันเป็นเป็นพลาสติกพวกอะไรล่ะ พี วี ซี หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เอ บี เอส มั้งนะครับนะ โอเคนะครับ ก็ ลักษณะการทำงานนะครับ ลักษณะการทำงานก็ไม่มีอะไรมากครับสอง ไฟสปอตไลท์ floodlight เนี่ยสามารถทำงานอิสระต่อกันได้นะครับ ลองดูครับ มีสามระดับนะครับหนึ่ง สอง อ๋อผมล็อกระดับนี้ไว้ โอ้ใช่ผมล็อกไว้เดี๋ยวนะมันมันล็อกแสงได้นะครับนะโดยการกด double click อ่านี่ปลดล็อกแล้วนะครับ เอาใหม่นะครับอ่าสามนะครับ high medium low นะครับ high medium low โอเคนะครับ floodlight ก็เช่นกันครับอ่า high medium low นะครับ ทำงานพร้อมกันได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ อ่านะครับได้หมดครับ นี่คือข้อดีนะครับทำงานอิสระต่อกัน นะครับ อ่าปิดไปฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ โอเคสปอตไลท์ค่อนข้างดีครับ พุ่งดีมากนะครับนะส่วน floodlight ก็กระจายแสงได้ค่อนข้างดี เปิดสองหลอดพร้อมกันเนี่ยสว่างอยู่เต็มที่ ห้าร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ ไม่มากกว่านั้นเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ มันอาจจะร้อนหลอมละลายได้นะครับ แล้วจริงๆแล้วมันก็มันบอกว่ามันเป็นไฟฉายกันระเบิดนะ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็เลยถามคนถาม ถามคนขายนะครับนะเขาบอกว่า ไว้ใช้ในพวกสถานที่ที่มีการใช้ระเบิดอะไรพวกนี้เหมืองหรืออะไรพวกนี้นะครับนะประมาณนั้นนะครับ ผมผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีนะนะครับว่าทำไมมันจะต้องออกแบบไฟฉายมาลักษณะแบบนี้นะครับนะให้เปิด แรงๆมากไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับนะ แต่ข้อดีของตัวนี้คือในเรื่องของความเบานะผมว่ามันเบาดีนะครับแล้วก็ ผมเคยลอง test runtime แล้วนะครับ ก็คือเปิดแรง เปิดแรงสุดเลยทั้งสองหลอดนะครับวางทิ้งไว้เนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนนะมันอยู่ได้นานประมาณสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงแล้วก็ก่อนที่จะ พอแบตเริ่มอ่อนมันจะมีการกระพริบเตือนนะครับนะแล้วก็ปิดตัวเองไปเลยนะครับก็แสดงว่ามีการ ป้องกันแบตเตอรี่อยู่นะครับนะไม่ให้แบบมันกินไฟจนหมดอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับด้านหลังซึ่ง ก็โอเคดีนะครับนะ แต่ทีนี้นะครับนะถ้าพูดถึงประเด็นในส่วนของสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับนะนี่ตัวนี้เลยมาดูครับ มันเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ครับนะ นะแกะยากหน่อย อ่านี่ครับมาดูครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ที่แปลกมากเห็นไหมครับ คือจริงๆแล้วแบตเตอรี่แบบนี้เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกไอ้ proprietary battery ก็คือแบตเตอรี่ที่ มันมีขั้วบวกและขั้วลบอยู่ด้านเดียวกันนะครับซึ่ง ผมมองว่าทำไมมันจะต้องออกแบบแบบนี้มานะครับนะเพราะว่ามันหาแบตเตอรี่ยาก ประเด็นคือ Mijomi เนี่ยมี แบตนี้สำรองขายไหม เนี่ยความจุ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับนะ โอเคนะครับคือถ้ามันออกแบบมาแบบนี้เนี่ย เราใส่ด้านไหนเข้าก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับนะไม่มีปัญหาเลยใช้แบตเตอรี่ทั่วไปไม่ได้ นะครับต้องใช้แบตแบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมมีคลาคลาส อี หนึ่ง อี สอง มันก็ใช้แบตลักษณะแบบนี้แต่ว่า ท้ายมันเนี่ยมันเป็นแต่ขั้วลบนะแต่ว่าเคยลองเอาใส่แล้วก็ใส่ได้ปกตินะครับนะ ก็ตรงนี้เลยคือจุดหนึ่งครับที่ ผมบอกเลยว่า มันไม่โอเคนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ชอบแบตแบบนี้นะครับที่ไม่ชอบแบตแบบนี้มันมีมันมีแค่ปัญหาเดียวครับคือแบตแบบนี้มันราคาแพง นะครับถ้ามันถูกมันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับนะเราก็ยังพอซื้อมาใช้ได้ใช่ไหมครับพอมันราคาแพงปุ๊บเนี่ยโอ้เราก็ไม่ค่อยอยากซื้อแล้วนะครับนะ โอเคนั่นคือประเด็นเดียวนะครับนะ ก็ความเบานี้โอ้ยกให้เต็มสิบเลยนะครับนะเรื่องความเบานะครับนะโอเคนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะก็คือในส่วนของเวลาที่เราเปิดใช้งานตรงนี้นะครับนะ ไฟที่บอกสถานะเนี่ยสถานะแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราชาร์จมาเต็มนะแต่ถ้าเปิดแรงสุดเห็นไหมครับ เปิดแรงสุดเนี่ยพร้อมกันเนี่ยไอ้ตัวนี้ลดมาสองขีดเลย นะมันบอกไม่ถูกอะนะครับไฟบอกสถานะนี่บอกไม่ถูกพอปิดไปตัวหนึ่ง เนี่ยนะครับ อ่าพอปิดไปตัวหนึ่งเห็นไหมมันกลับขึ้นมาสามเหมือนเดิม อันนี้อันนี้เป็นบั๊กแน่นอนนะครับนะเป็นบั๊กแน่นอน อ่าผมก็ปิดไปนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า แบตเตอรี่ก็เหลือประมาณสามขีดนี่แหละนะครับนะแต่อย่างที่บอกพอเปิดไปมันก็บอกไม่ตรงอะนะครับนะโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแสงกันข้างนอกครับโอเคครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่บริเวณหลังบ้านผมนะครับตรงนี้เป็นสปอตไลท์นะครับ high นะครับ high ประมาณสามร้อยลูเมนนะครับนะ อ่า medium นะครับ medium low นะครับจริงๆ low ก็ถือว่าใช้ดีอยู่นะพุ่งดีมากเลยนะครับนะ อ่าเอาใหม่นะครับอ่า high นะครับมาดูความแรงของ high หน่อยสามร้อยลูเมนเนี่ย มันขนาดไหนครับเห็นไหมครับนี่ขึ้นตึกนั่นเลย นั่นตึกโรงเรียนนะครับอ่าผมลดลง นะครับ นี่ส่องได้ไกลครับ ระยะประมาณร้อยเมตรอะไรพวกนี้มันพุ่งดีมากเลยนะหลอด Osram พี แปด นะครับลืมบอกหลอด นะครับ อ่าจะไปดู แสง floodlight นะครับนี่ floodlight ครับเห็นไหมครับ floodlight กว้างสบายตาดีอยู่ครับนะ ก็สาดถึงต้นตึกอยู่นะ floodlight เห็นไหมครับ สบายเลยเดินป่าสบายเลยตัวนี้ medium ครับ medium แล้วก็ low นะครับ high medium low เดี๋ยวไปดู สองหลอดพร้อมกันนะครับนี่ floodlight แรงสุดนะครับแล้วก็นี่ สปอตไลท์ครับนี่เห็นไหมครับยิงขึ้นตึกสว่างเลย นะครับนี่ มันก็แรงอยู่นะครับห้าร้อยห้าสิบลูเมนเนี่ยนะครับนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคเลยครับนะ โดยรวม นะครับโดยรวมก็ ปัญหาอย่างที่บอกไปนะครับก็คือผมไม่ชอบในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับมันหายากนะครับแบตเตอรี่พวกนี้มันแพงนะแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ การบอกสถานะแบตเตอรี่เนี่ยนะครับนะผมคิดว่ามันยังมีบั๊กอยู่ นะครับแต่ว่ามันก็มันก็ใช้งานปกติอยู่ครับใช้งานง่ายนะ ล็อกแสงได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ล็อกตัวไฟฉายไม่ได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับนะ คือความดีงามของมันเนี่ยมันอยู่ที่เบา นะครับแล้วก็แสงดีนะผมถือว่าแสงดีนะครับแสงสปอตไลท์ดีแสง floodlight ดี นะครับไม่มี ไม่มีอะไรล่ะไม่มีวงแหวนหรืออะไรรบกวนอยู่ใน อยู่ในเอ่อ อยู่ในลำแสงเลยนะครับนะถือว่าโอเคมากนะครับแล้วก็ แสงคงที่ครับมันแทบจะไม่ drop เลยนะครับในสามชั่วโมงเนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับมาอุ่นๆตรงตรงแถวเลนส์มันเฉยๆนะครับนะ โดยรวมก็ ประมาณนี้ครับนะมีสิ่งที่ไม่ประทับใจก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับนะแล้วก็การบอกสถานะของแบตนะครับนะถ้าเปิดสองหลอดพร้อมกันแล้วมันลดลงเหลือสองขีดพอปิดแล้วมันก็กลับขึ้นไปใหม่อันนี้มันประหลาดแล้วนะครับนะแสดงว่าระบบมันยังมีบั๊กบางอย่างอยู่นะครับนะ นอกนั้นโอเคครับนอกนั้นถือว่าใช้งานโอเค นะครับ โอเคนะครับก็ ถ้าใครอยากเล่นของแปลกก็ลองดูครับนะแต่ถ้า ดูแล้วเออไม่ชอบใจแบตเตอรี่เนี่ยผมก็คิดว่าอย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าถ้าเสียแล้วหายากแน่แล้วก็ต้องไปซื้อของแพง นะครับ นะ โอเคนะครับอขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องหน่อยนะครับขอบคุณครับ